นอกจากในพื้นที่สุโขทัยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดตากซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือที่มีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนครับ โดยทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับนายสวนิตสุริยะกุลณอยุธยานะครับพร้อมกับฝ่ายปกครองอำเภอสามเงาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตากมณฑลทหารบกที่310และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านแม่เชียงรายนะครับหมู่ที่7ตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยถูกน้ำท่วมสูงจนหมู่บ้านเนี่ยเรียกว่าถูกตัดขาดไปเลยนะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนเบื้องต้นเนี่ย140 ครัวเรือนจำนวน 450 คนซึ่งทางคณะที่ลงพื้นที่ในวันนี้เนี่ยก็ได้นำเอาสิ่งของจำเป็นต่างๆลงไปแจกจ่ายโดยเฉพาะเรื่องของน้ำดื่มนะครับเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยถูกตัดขาด ขณะที่ตอนนี้เองก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอำนวยการให้ความช่วยเหลือมีการจัดตั้งครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยมีการส่งมอบอาหารให้กับสัตว์ด้วยนะครับอย่างเช่นหญ้าอาหารสัตว์เป็นฟางอัดก้อนนะครับรวมไปถึงหน่วยงานทหารก็มีการจัดรถบรรทุกขนาดใหญ่คอยรับส่งพี่น้องประชาชนออกจากหมู่บ้านและมีการนำเสบียงเข้าไปแจกจ่ายให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้นในช่วงเวลานี้ไปด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35นะครับได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนของหน่วยและกองร้อยหน่วยขึ้นตรงเนี่ยที่มีพื้นที่ฐานปฏิบัติการติดกับริมแม่น้ำเมยและฐานปฏิบัติการที่ติดกับลำห้วยและคลองในอำเภอท่าสองยางและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากตอนนี้ได้สั่งการให้เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีหลังจากมีการแจ้งเตือนนะครับว่าในวันที่ 3-7 ตุลาคมนี้จะมีฝนตกซ้ำลงมาอีกซึ่งอาจจะทำให้มีแนวโน้มว่าอาจจะมีน้ำท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเพิ่มพื้นที่หรือขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นไปได้อีกครับ